สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับเนาะ มื้อนี้ได้เมนูเด็ดนะครับเนาะมากินโชว์มื้อนี้มีผมไปเอา ซื้อหัวหมูมาหนึ่งครับมานึ่ง มานึ่งครับมื้อนี้ ก็ น้ำจิ้มเฮ็ดเองนะครับ แบบซีฟู้ดเฮ็ดเองแบบ รสเด็ดเลยนะครับแบบโอ้สุดยอดเลยก็จะมีเครื่องเคียงก็ผักกาดขาวนะครับเนาะผักกาดขาว มีแตงกวา แล้วก็มีครับพริกหวานพริกสีนะครับเนาะแล้วก็ นี่ หัวหอมครับผมหอมใหญ่เนาะ ก็เขาก็บ่มีอย่างหลายนะครับแล้วก็ผักกาด ครับผม ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ มีแล้วนะครับมีข้าวเหนียวแล้วนะครับนี้ข้าวเหนียวไม่ได้มีซองห่อนะครับซองห่อไปตุ๋นเลย บัดนี้มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ มาเริ่มแล้วเนาะครับบัดนี้ กินบัดคักก่อนนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้อง ผมเอาอะไรดี นี่ครับ กินแบบยั่วๆเลย เบิ่งพี่น้อง ใครบ่กินเนื้อก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อเนาะบางคนก็บ่กินเนื้อหรอกครับเนาะ บ่กินเนื้อบ่กินหมู มาเด้อครับเด้อบัดนี้เบิ่งพี่น้อง คำแรกข้างมันครับเอาคำใหญ่ๆเลยครับ กินแบบยั่วๆเลย อื้อหือ อืม พี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มก็ สุดยอดเลยครับ หมูก็นุ่มขนาดครับ แต่ที่แรกก็ควรจะย่างย่างแต่ว่า อัน มันต้องก่อไฟก่อนอย่างครับเนาะเอามาหนึ่งก่อนเลยมันจะ มันจะอันนั้นกว่ามันเร็วกว่านะครับเนาะ พอเวลาเวลาวันหยุดทำมันหน่อยนะครับเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับสมุน สมุนก็รออยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอา หนึ่งพี่น้อง วันหยุดก็บ่ได้ไปใส่หรอกครับโอ๊ยหล่น ไปใส่บ่ค่อยได้ไปใส่หรอกครับเพราะว่าวันหยุดก็ จะใช้เวลาเพราะว่าเวลาวันหยุดก็มื้อหนึ่งก็ แป๊บเดียวก็เบิดเวลาแล้วนะครับ แป๊บเดียวก็เบิดเวลาแล้ว อืม พี่น้องแซ่บครับ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเลยเด้อครับวันนี้ กินแบบแซ่บเลยพี่น้องมาเด้อ นี่หมูมาแซว คนใช้แรงงานกับบ่มีหยังหลายครับวันหยุดก็ จะไปไกลบ่ได้ครับช่วงนี้อันตรายหลายนะครับโควิดก็หลายนะครับเนาะ ก็ บ่แม่นแค่เฮานะครับไป ครับเป็นคนหนึ่งมันก็อันตรายทั้งโรงงานเลยครับ บ่แม่นอันตรายแค่เฮาครับ โรงงานก็ drop ลงไปเลยครับ เจอพิษเลยครับ เจอพิษพ่นฆ่าเชื้อ ช่วงนี้แฮงเต็ก เขาบอกว่าห้ามไปเกิน ห้าคนครับเนาะไปเกินห้าคน ห้าคนก็ถือว่า มันเป็นการแพร่เชื้อมันเป็นเขาบ่ให้ชุมนุมครับถือว่าชุมนุมเนาะ พิษพิษเขาอีกครับ บ่หลายเนาะเนาะกินเนาะบัดนี้ อืมพี่น้องเลย ทีนี้ยังบอก ยังบอกคนข้าวเหนียวอีกเก่าพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องเด้อมากินกันเด้อครับแซ่บๆเลยนี่ เพื่อพี่น้องนำเด้อครับนี่ ช่วงนี้ผมอาจ จะบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายปานใดเด้อครับพี่น้องเด้อ เพราะงานงานหลายขนาดครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็จะไปหาไปเยี่ยมไปหาพี่น้องคือเก่าแหล้วครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือไปหาพี่น้องก็คลิปผม drop ลง บ่ลงหลายเนาะครับเนาะแต่ว่าการไปเยี่ยมไปหาพี่น้องก็ยังคือเก่านะครับเด้อ หมู่ใหม่ก็ใจเย็นๆเนาะครับเนาะ เพื่อนใหม่นะครับเนาะ ประมาณสักมื้อสองมื้อเดี๋ยวผมผมกลับไปหาครับผม มันผิดกฎกฎมันหลายนะครับเนาะคุมื้อนี้กฎของ อี ยู มันหลายขึ้น เราเฮ็ดหยังก็ให้ระวังเนาะครับเนาะระวังอีหลี แต่ก็ขอบคุณกำลังใจเพื่อนเก่าที่มีอยู่นะครับเนาะเพิ่นคอยผลักดันผมตลอดเลย ขอบใจหลายๆเด้อครับเด้อ มื้อหนึ่งที่ผมเคยท้อนะครับเนาะเคยท้อ เว้ากินเว้าพร้อมกินพร้อมครับ ผมท้อแต่ผมได้กำลังใจจากเพิ่น เพิ่นช่วยผม ในช่วงที่ผมบ่มีกำลังใจครับช่วงหนึ่งอะ ผมบ่เฮ็ด YouTube เลย สามสี่ เดือนเพราะว่า ผมเบิดกำลังใจครับ หลายๆด้านแล้วมันเฮ็ดให้เราท้อ แต่เพิ่นคอยเป็นกำลังใจให้ผม จนผ่านจุดนั้นมาได้ครับพี่น้องเอ้ย ผมก็ขอขอบคุณหลายๆเพิ่นช่วยผมมาตลอดพี่น้องทุกคนก็ช่วยนะครับเนาะพี่น้อง YouTube เราก็ดีใจดีทุกคนนะครับเนาะช่วยดีตลอด เว้าหลายครับพี่น้องเบิ่งข้าวจนแห้งพี่น้อง ผมยังจะเข้าหลายอยู่ครับพี่น้อง ผมย้านคลิปมันยาว หมูในป่านก่อน ห้องครัวมีห้องเดียวครับ มันก็ต้องแบ่งกันเฮ็ดเพราะว่าทุกคนก็ต้อง วันหยุดก็ มาเฮ็ดอยู่แนวกินครับเนาะ บางทีผมเฮ็ดคลิปก็คลิปกับข้าวบางทีผมก็เฮ็ดประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มที่ผมเคยว่าแหละครับในคลิปเพราะว่าวันหยุดก็บ่แม่นวันหยุดก็ ทุกคนก็เฮ็ดกับข้าวเลิกงานมาก็สองทุ่มครับเนาะสองทุ่ม อาบน้ำมาก็สามทุ่มกว่าบัดนี้ทุกคนก็มาเฮ็ดกับข้าวกินกันก็ ช่วงนั้นสามสี่ทุ่มสี่ทุ่มนี่คือยังเฮ็ดกับข้าวกินกันอยู่เลยครับ ผมก็ประมาณห้าทุ่มจากลงมาก็ได้เฮ็ดคลิป ค่อยเฮ็ดคลิป เพราะว่าช่วงนั้นที่บ่มีคนส่วนมากคนจะนอนหมดแล้ว ผมก็มาเฮ็ดคลิปก็ผมนอนช่วงนี้ผมก็นอนหกทุ่มตลอดครับหกทุ่มตีหนึ่งครับ เพราะว่าก็ไปเยี่ยมไปหาพี่น้องเนาะ เบิ่งสมุนครับ น้ำจิ้มกับเผ็ดๆครับ เบิ่งครับพี่น้อง คำใหญ่ๆยั่วๆเลย พี่น้องครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเนาะ เพื่อจะได้มีกำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆมาผม วันนี้ผมขออนุญาตกินก่อนนะครับเนาะคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อนะครับเนาะ ครับผมบ๊ายบาย